ไปอยู่ที่สะพานมักกะพางวานนะ ยังไปมากไปแต่ได้เว่งนะกูเลย เออจัดเด็ดนะเออลำกันคนเรากันเดือเดือ จริง เออจัดร้อยจริง
ใครอยู่บ้างอ่ะ
ใกล้กัน ใกล้กัน อินูจ้าแก คอยไอ้ได้เจ้าลิกา คอยก็ไอ้ได้ก็เจ็บอ่ะอยู่บ้านเราเด็กตายอยู่ห้าม ไอ้เรื่องน้องไอ้เจ้าลิกามันเจ้าลิกาจะดี จะเพื่อก็ต้องอะไรตุงจี้ อะไรก็ตุงจี้ ตุงจี้เพราะอยากมองกี้ มองกี้ลิงปิงกี้เออ จากไรจำได้กูวันนี้อ้าว ลูกเคยมา
ใครอยู่บ้างอ่ะ
โอ้ เสียงว่านน้ำตาลขึ้นทันทีเลยกูได้ยินตึ้ง คอยเป็นบอกว่าหนึ่งเร็วเลย มาขึ้นเราตันเลย
ตายแล้ววะ
อ่าเดิม ฉลาดคนคนนี้ฉลาด ฉลาดเออฉลาด ฉลาดร้อยแหละอาดือจังหวัดนุกกันแล้วขี้ยางนี่ซุนบอยก็กวน ไอ้โบหลักขี้ยางนี่กว่าป้าปราบไม่ได้เลยหลักแล้วมันสัตว์โจกแต่กันแล้วกูเกลียด อาเดือปราบไม่ได้ปราบยากพวกนี้มันสร้างนกกรงหลุนพิเศษเส้นรูป้ามาแขวนไว้ตำกิ่งยางพอเห็นโจรเอ่อพอโจรพอเห็นเจ้าของสวนเดินผ่านนกกรงรองบอกเจ้ามันรองเพื่อ
แควกระวิดแควกระวิดแควกระวิด
อาเนอ ปราบยากปราบยาก ปราบยากโบเนียนอาเนอ แค่จริงวะอาเนอบ้านเมืองเราปฏิ กวนอ๋อกูจำได้ตอนนี้ไม่ความว่าเคยไม่ได้เตือนมวกเลยเคยไม่ได้โกงเลย อาเนอแต่ยางกระแพงวันนี้มึงว่าเอ้ยยางแพงเอ้ยยางแพง ทีนี้กูเวลาตัดยางไปใกล้น้ำยางนี่เอาแต่ไม่เคยเลยคำว่าเคยเตียกเปอร์เซ็นต์ไม่มีทาง อันนี้วันคนตุกน้ำยางไปไปไปใกล้ อันนี้ที่รถไปได้ตอนตั้งหูเอาเลื่อยออกมาจากกลางกูดนมาคว้างหน้ารถกูกูลงไปถึงมันบอกว่าอย่าไปใกล้เลยพี่ร่วงเออไม่ได้ที่นั่นคว้าเปอร์เซ็นต์ว่างเคยบอกกูเอา
แล้ววัวที่ไหนที่มันแรงได้ทีละ
มันแรงไม่ได้แต่กูแลจักจ้าหนามันออกอันเออกูพาตั้งน้ำยางลูกไปตั้งตั้งหลังทีนี้กูเนี่ยกูเอามาเลื่อยมาคว้างหน้ากูอยู่กูเห็นมันตกวักไอ้ที่มันดังเนี่ย
ชอเนอะ
เออ กูเลี้ยวหัวกลับเลย กูจะหัวบอกให้กู ฮาเนอ
แต่ถึงหัวนั้นมึงตีมันได้
แล้วกูตีมันใจแล้ว เว้นดูมันว่ามันรสชาติบอกให้เลยกูจับโครงใจชอบมา อันเนอว่าพาไปควักไว้บ้านแม่ยาย ว่าไปถึงแม่ยายจะเดินตื้อถ้วยแกเตียวเวียนหม้อข้าวกูถามว่าแม่ทำไรแม่ยายว่าแกกินข้าวว่าวักไม่พบดีเนื้อวะกูอยู่ในเล่เตียวว่าอู้กูเอาแม่เนี่ยวักเติบ โดดหม้อข้าวผ่าน
มันเรื่องอะไรเนี่ยมันเล่าบ้ากันอยู่ได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าเหลวไหลนะ
พระเจ้ากาไปแน่นอนไม่เรียกอะไร ไปในครั้งนี้พระจะติดตามควาใจโคทินขึ้นนคร
เออฉันขอบใจมากๆเลยวันนี้แต่ที่ทั้งสองคนนี้ให้ความร่วมมืออย่างดีนะทีนี้นายบองหลานี่ฉันจะขอบอกพฤติกรรมหน่อย ฉันได้ทราบข่าวจากเพื่อนร่วมงานว่านายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่าฮะ นายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่า
ใครบอกอะครับ
มีคนบอก นายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่า
พระเจ้ากา
นายบองหลารู้หรือเปล่าว่านายเนี่ยเป็นข้าราชการตัวอย่าง ต่อไปจะต้องเป็นแบบอย่างประชาชนนะผู้นำไปทำเองแล้วใครมันจะเชื่อฟังฮะ ทีนี้ฉันจะตั้งใหม่แล้วต่อไปหน้าเนี่ย กฎหมายตอนนี้มันมีอยู่ว่าเอ่อมีกฎระเบียบวินัยพานักเรียนไปอบรมที่นู่นที่นี่พาไปฟังธรรมะทุกวันศุกร์วันเสาร์ต่อไปฉันจะพาพวกข้าราชการเนี่ยไปอบรมบ้าง แล้วจะได้มาสอนคนอื่นถูกนายบองหลาสูบกัญชาทำไม มันไม่ดีหรือเปล่าอ่ะ
คือเกล้ากระหม่อมจูบเปิดจุกกาปาบกับ
สูบกัญชาเพื่อสุขภาพเหรอเล่าให้ฉันฟัง
พอดีเกล้ากระหม่อมไปโรงพยาบาลถึงหมอแกเตือนว่าผมจะเป็นอัมพฤกษ์ ผมถามว่าอัมพฤกษ์มันเป็นแบบไหนหมอว่ามันเหลื่อมจ้าปลายมือปลายเท้า
และสูบทำไม
ไอ้สูบกัญชาอะไรเจ้าค่ะ
มานี่
เดินทางก็ดีเลย
ขอบใจนายบงหลานี่คนไทยแท้ๆ
เต้แต่แต่ครับ
ก็ดีมาก เดี๋ยวต้องผ่านประเทศเขมรด้วย
โอ้ยอย่าไปไปกับโจจับไปแล้วไปติดร่างกับเบนนะโอ้คลักคลัก จริงเวทนาลำบาก
ก็เลย
ครับจริงไม่ได้ลำบากเดี๋ยวตกจับเรา
โอ้
ก็ใกล้กล้วยทอดนะครับร้อยของแกงไก่แบบไม่กี่จิตไก่ไม่กี่จิตเพื่อกล้วยทอดนั้นรสยอดชูนั้น มึงแรกกูไปเจอลูกมอนั่นแกยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้ไม่จ่ายได้ร้อยเม็ด กูไปเจอกล้วยแกงแม่ต้องยี่สิบบาทนี่ได้เป็นหมื่นเม็ด เฮ้ ต้องแม่มึงตอดกันกล้วยเตือนนะเตือน จะแม่จงเสริมจุนกู มันมาเป็น ชาติสำคัญพุทธเจ้ามันไม่ใจเก่าๆกัน จริงไม่เก่าๆเลยนี่แหละที่ ไม่ก็แล้วกับมั่วก็แล้วนี่เออเพราะฉะนั้นต้องได้ใช้ความใจ เจอต้องได้เมียเราอย่าดึงมึงกูก็ไม่ไหนหลักตีเลยเต้นเลยดินเลยจัน ไอ้หลงล้านเออ แรงว่าไหวกูโม่นะเออ นุกก็ได้ทีนี้ปันนี้ตะเกียวเรานะมาไม่ตังเลยแต่เราไปเมืองกันเด็ดมองโผตรง ตรงกับบริเวณแน่นอนนี่เออ พอมันพอกับบริเวณที่นี้ไม่ได้ก็ไม่ได้แน่นอนชัดเจนมึงจะกู เพราะฉะนั้นเรานะแกนะต้องเอาต่างตำมากินเออตำมากินเป็นความสามารถจะปวดตัวรอยตาได้รอยตาไปไรกันดีแบบนี้ได้ดอกเราจะเล่นละครจัดกันว่า มึงเล่นมันมึงดูโทษไหมกัน มึงอ้างว่ากูไม่จะได้มึงอ้างว่ากูเคใช่ไหม มึงอ้างว่ากูเคใช่ไหม ฮะ กูไม่ได้ว่าเคที่จาละวันเออ ได้ร้อยจาละวันจาละวันนั้นจาง เดี๋ยวเคก็อย่าเปลือตุ้งคนจะสั้นนะเออ มึงไม่ได้ได้กูตีนะกูไม่หวานเลยตี ครับวันนี้เราเล่นละครสัตว์กูไม่อ้อนกูไม่เป็นสัตว์กูไม่บาน กูไม่พรำนะที่ระดับกูนะ กูไม่จับกูลงได้นี่เออปันนี้นะ กูในฐานะเพื่อนรักกูเตี้ยจะลาเอง กูเตี้ยจะลากูไม่ให้มึงเป็นสัตว์หรอก มึงไม่ต้องเป็นสัตว์ มึงเป็นเจ้าของกระดาษละครเจ้าของกระดาษละครเออทีนี้บุญสุนสกุลกูนี่จับไปโต้กูเป็นสัตว์อีกเออ เจ้าของคณะละครมีหน้าเตะต้องตำมาไรมั้งแก้วบอกเลย เจ้าหน้าเตะมีอาคุณเตมีหน้าเตะคือมึงเป็นเจ้าของคณะเออหน้าเตะที่จะต้องทำคือรายงานตัวฮะก็ตั้งว่าชื่ออะไรนายทองตูกทองป้าไม่จะอยาก ทีนี้ไอ้โต้มึงเป็นสัตว์เออเป็นอะไรเป็นมา มารองเปลืออี มาโพอีกับกับกับ มาเมียอีค่ะโอ้ มากระเทยอีห้าอีดอก ยังกันมากระเทย กาตึงมึงไงแก้วกูเป็นแผล แผลเป็นจัดติดอดทน ฮันดูเป็นวิชาแปะ แปะรองเพื่อแปะแบะ ทีนี้กูอะมึงไม่ต้องทำไรแต่ใจรายงานเจออ่ะได้แต่ปะนั้น หอยโตขึ้นคนอี แม่ นายต้อง โตมาแก้วเออโต คนนี้เลยดังตั้งกันดิกว่าป่ะ ได้ดังตักปักใจทันที เริ่มเริ่มเบิ้ลโตเริ่มเบิ้ลอี แม่ นายต้อง ปะนั้นเลย นั่นนี่มึงไงจัดตีกับกูไม่กล้าจัดเลยเจ้าวะ โอ้เออเออเออคนนี้ต้องดังกว่าป้าไปต่างประเทศที่ จัด จัดดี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 ไอ้ได้แก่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 ตัวอ๋อพอดีจะโลข้างเห็นจะโลน้อยมาแล้ว เออพอดีมากลางดอกในตอนเออ นั่นนี่คือเรื่องที่จัด จัดดีแม่แม่จัด ได้ไม่ได้ต้อง ไอ้ต้องลืมเจอเร็วแม่จัด จัดอุบัติตั้ง ตายไม่ตันนะกับกูนะกูนะ จริง เนี่ยพลำนะกับกูนะ สุโรจักไม้นี่นี่ปันตะกริดนะ ปันตะกริดนะเว้ย เห็นไหมปักก็ตำเนียบยอดออกไกลแล้วได้ยุบสภาอ่ะ มึงกลัวไหมแก้วปันตะกริด ไอ้โต้กราดไหมล่ะโต้ปันตะกริดเออไม่ตีกราดไว้ดีควันเนาะพอจอดี ลมเลยกูลาบเลย ไอ้โต้กับมันจะหนีกันกัน ไอ้ต้องเครียดเออ หรือเล่นแต่ปันตามิตรปันตามิตรนะ รักษาปันตาเกลื่อนเนี่ยก็เนี่ยต้อง ที่ตำเนียบรังเกย เว้นเขาว่าตำเนียบปีลุดเลย จริง เอ้ย ท่านนายกตองครับทำไม ผมอยากจะทราบว่าพันธะเคลื่อนที่ก่อม็อบอยู่ทำเนียบรังเกย แบบนี้ยังก่อม็อบอยู่ได้ไหมครับ เออผมก็ให้กลุ่มซีมาเขาขับไล่ไปแล้วนะอ๋อ และตอนนี้ทยอยทยอยแล้วครับบางส่วนก็ยังเหลือบ้างคันนึงเลย ทยอยไปอยู่ไหนครับตอนนี้ก็
ไม่กล้าไปครับไปทางใจได้เล่า
เออก็ดีแล้วเมืองพี่เมืองน้อง
ประโยคการเลี้ยงไม่ตกบนเรือกระเบนจริงเลี้ยงอยากเปลืองเพลงไพรไรไก่แอบวัว ไม่รู้กว้าง
ก็ฟังภาษาไม่ถูกครับนายสมอนี่คนไทยแท้ๆหรือเปล่า นายสมอ
พระเจ้าค่ะ
นายนี่ไทยพุทธหรือเปล่า
เกิดวันหัส
กูต้องม่อมจูดได้ เพราะถ้ามาไทยพูดไม่เกิดวันหัสไอ้บ้าวะ ก็ว่ามึงไทยพูดว่ามุสลิม
แค่
ก็บอกนี่ บ้านเดิมอยู่ไหนตัว
บ้านเดิมอยู่ยะลา
อ๋ออยู่ยะลา
เอออยู่ยะลาทีนี้จะรีร้อนเพื่อเลยไปอยู่ตัว
ทำอาชีพอะไรตอนนี้นายสมอ
ขายโรตีพระเจ้าค่ะ
ร้อยใกล้โรตีไอ้โมโลเดี๋ยวคุณบ้านเราจบแก่ตายกับโรตีบางโมนี่จริง ไอ้พวกบังมาใกล้โรตีเมียกูว่าเจ้าบังใจใกล้จองเป็น กูตายไม่จะมันรู้ว่าบังใจมาให้ตอนที่จอดเวเยียว เมื่ออันเล็กที่กวัดเคยมันเลยมากวัดโรตีกูเห็น ประจำลามตี กันเล่งมีเครื่องไม้อาลานการลานอาเล่นเลยเบลือ
อย่าเล่งเปรตๆแต่คุณไม่กินโรตีคุณฉลาดในการทุน
อันจริงเพราะฉะนั้นการเดินทางวันนี้มั่มพอใจไปเลย
ถูกต้องไปวันนี้เลยนะ
เราจะม่อมก็โรงเรียนผมยังไม่ได้รับแจกมาม่าน้ำท่วมครับ
ก็ยังไม่ได้
ครับให้ผู้ใหญ่มาใต้รูปแล้วแต่ไม่เห็นวีแววที
โอ้เลย
ครับผมมุมเล็บไปแล้วว่าข้อเป็นรสต้มยำกุ้ง
ของแจกอย่างที่เหลือกี่ห่อเลย
มากูไม่เปรี้ยวกูกินไม่ได้
ยังไม่ได้รับแจก
ครับ
น้ำท่วมเยอะที่บ้านนายบงหลา
น้ำท่วมมากับที่บ้าน
น้ำลึกขนาดไหน
ในบ่อปลาลึกครั้น
ฉันถามที่บ้าน
บ่อปลาก็อยู่ที่เรือนนี่จริงมันชั่วหมอน้ำท่วมไหม
น้ำไม่ท่วมมันเราชุ่ม
ชุ่ม
เออ
ไอ้คนปีไม่มึงไปไหนเห็นไปต้องคนเมีย
ไปลำพือ
ไปดำเพื่อมเพื่อ
ไปดับทางอาพัน
ก็ให้
นายกให้อยู่เลย
ทางห้าพันขอให้พวกที่ทุกอุตกภัยน้ำท่วม มึงน้ำไม่ท่วมแล้วขอให้ใจ
คนเราอยู่บูทำเลยกูตึงน้ำไม่ท่วมกับปาดซีกูเสียทุกปี อ่ากูเสียเป้ใจมันที่กูเสียแล้ว แต่ทีนี้เรื่องไรแต่ว่ากูต้องอายุบูอยู่กูน้ำไม่ท่วมที่บ้านกูฉลาดกลัวคุณอุบายไอ้เมียพูดน้ำประปาเล่นเรื่อง
นั่น
เลยเมียพูดน้ำประปาเล่นเรื่องตึงน้ำประปาแต่การนิดนี้เออพอผู้ใหญ่มาใต้รูปนึกว่าน้ำคลองขึ้นมันเลยของแดงเปรตดิ
น้ำประปา
เออแดงเปรตนึกว่าน้ำคลุ่น ผู้ใหญ่มาใต้รูปพาไปส่งในอำเภอได้รับเรียบร้อยห้าพัน
ร้อยเนี่ยความฉลาดให้กูจักจ้องพันที่โมกูยืมคนขอให้ครับให้กูยืมสองพัน
ยืมกับไรกูเสียค่าน้ำประปาได้เลยกว่าเจ็ดพันสอง
อ่า จ้าปรีดไป ก็ว่าแล้วว่าถือกินไม่หมดกดกินไม่นาน อันนี้ถือกินไม่หมดกดกินไม่นานเรื่องนี้แน่นอน ใครไม่เชื่อก็อย่าลบลู่เออ
ทีนี้การเดินทางในวันนี้ฉันให้นายบองหลาและนายสมอไปฉันให้เวลาสิบห้าวันทันไหม
ที่มาวันที่มาวันตันไหม ที่มาวันนี้กี่เดือนนะหมอ
เดือนครึ่งมึงไอ้บู ทันหรือเปล่านายบองหลาสิบห้าวัน
ตั้งเดือนครึ่งตันลุยกับ
เอา ยังโง่อีกใครบอกก็เดินครึ่งสิบห้าวันมันครึ่งเดือน มีสมองคิดหรือเปล่า
รู้นักหน้ารู้แล้วว่ากูบูอยู่ครึ่งตั้งอย่างป้ามาเพิ่มปีดก็ ตัวเองจะลาด
ผมไม่กูกับกูไม่บูเลย
ยังไม่บูเลยได้มากูจำได้มึงอันตอนขึ้นโรงเรียนปอทาม ขึ้นปลอมกูเด็กโง่กันตั้งห้อง
ทำไมนายบองหลา
ไอ้หมอเกือบตกประโยคขาดเรียนหนังสือเกือบตกเด็กโง่ตั้งห้อง
ที่นายบองหลาล่ะ
ผมเกือบผ่านกับ
เกือบเกือบผ่านในบู แถมยังบูอยู่อีกหนึ่งพลอยเพื่อนรู้แล้ว
รำคาญกันเนี่ยคนเรากันดวงปากไม่ดีเล็กได้ไปตก
ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่สมองมากกว่านะเพราะนั้นเดินทางวันนี้เลย
ไปวันนี้เลยเรากระหม่อมพร้อมที่จะจัดการ ให้ในในปัญหา
นายเอ่อ สมอก็ไปวันนี้เลย
เรากระหม่อมไปวันนี้เลยแต่เรากระหม่อมอยากให้หม่อมพอจะรับลูกของเรากระหม่อมไปเลี้ยงดูในราชอุปถัมภ์เรากระหม่อมลูกหลายคน
นายสมอนี่ลูกเยอะ
พระเจ้าค่ะ
ลูกกรักกรัก
ลูกเยอะจังเลยทำไมคนอิสลามนี่ลูกมากละจ๊ะ
คนอิสลามต้นมากลูกมาตั้งเพ
ใช่ทำไมลูกเยอะคนอิสลาม
ลูกได้มากเพราะพระวุ้นจิ้นแฉงครับ
พระวุ้นจิ้นแฉงว่าเพื่อ
พระวุ้นจิ้นว่าบังอาจ
เกี่ยวไร
จะบังไม่อาจแต่ลูกที่มาแต่ไหนนักนะ
ปากันกัน ลูกมาเธอ ลูกหลายคน
และลูกหลายคนนี่เลี้ยงดูไหว
ก็พอโยพอกินไปนั่นก็อดไปมั่งกินไปมั่งกันเลยแต่สถานการณ์
เออดีแล้วเลี้ยงดูลูกคนเรายากจนยังไงก็อย่าทิ้งกันไหนๆก็สร้างเขามาแล้ว
พระเจ้าค่ะ
แล้วนายบองหลาดิก็มีลูกเหมือนกัน
ลูกก็มี
อะไรต่อเลย อย่าตั้งเปล่าเจอเลยอย่าตั้งบังเอ้ย
โอ้ยเจ้าบอย โยเสือบอยอย่าโย โอ้ยตึงโยก็ไม่ได้กิน ไม่แน่นั่น เจ้าบอยแกใจกว้างเหมือนกันเลยแกเจอเหล้าหมดแล้ว เจอเหล้าหมดแล้วโอ้ยเจ้าบอย ชื่องอม
ใครอะคะ
เพื่อนพี่โต้งเหรอ
พี่คะ
ครับ นั่ง
ค่ะ
ครับผม นั่ง
ค่ะ
แค่ กินไหมน้องตอก
อะไรนะคะ
ตอก
ตอกนี่คืออะไรคะ
ตอกทำมาจากโพด มันมีประโยชน์ประโพดมาเป็นตอก
โอ้แม่มึง มีประโยชน์พูดเป็นตอกกินแล้วมันออกมาเป็นชันตูด กินปอกเลยคะ
ครับ
เราไม่เคยกินนะคะ
เดี๋ยวพี่ตองปอกให้เลย
เพคะ
ครับผม ขอบคุณนายกกับให้รางวัลนายนั่ง โรยขอบคุณมากครับขึ้นมาบนโรงเลยกัน ฮะ ฮะโอ้พันหนึ่งผมไม่รู้ นายกให้พันหนึ่งเลยขอบคุณกับท่านนายก นายกแกให้ตั้งพันหนึ่งเลย พันหนึ่งเลยโอ้ ให้พันหนึ่งไม่ซื้อแกรวย รวยเอองั้นว่าแกเที่ยวป้าอยู่ล้านนึงนี่ขอได้ครับคุณแรกไปเอารถแกได้เป็นอื่นเนี่ย มันบากันเลยบาโต้นี่ แกเอากลับไปได้จุล กัน ฮะ อย่าอย่าตื้อโต้ ภาษาไทยนี่กูต้องเป็นคนไทยจริงแต่กูไม่ชอบคนไทยไม่รักภาษาไทยแต่มึงรักภาษาเหรออังกฤษ อังกฤษพูดชัดเจนเลยคำว่าเมียของฉันเมียของฉันว่าเพื่อ my wife บ้านเราเลยได้เมียโบแดกโบติลินคิกเควนภรรยาภริยา จายา ไล่คำ แต่ถึงภาษาอังกฤษ เมียของฉัน husband เมียของฉันอะไรก็ my wife my wife เออถึงพัวพัวนี่ husband เมีย my wife ใช่เมีย my wife แก my wife อะเมียแก แต่พัวพัวยังอาจเป็น เมียแก my wife พอเมียแกนี่ my wife เออถ้าเมียเจ้าแกได้ วันเออภาษาอังกฤษกูรู้แล้ว มึงรู้ได้ภาษาแล้วภาษา กระเบนกระเบนได้ กระเบนได้เออ ปีคำว่าปีกระเบนบอง น้องเนียง น้องเนียงเออ ปีรักน้องบองสนเนียง น้องรักปีเนียงสนบอง น้องเนียงปีบอง สู้กันจ้าตำบอง นายมายอบบอง ปีรักน้องบองสลเนียงนายมาตึงตอนเถียงเอาเนียงมาครอบบอง คอยนายเห็น โหเปรตอะไร ปะจ้ากระเบนน้ำแข็งน้ำแข็งนี่ตึก อะไรก็ตึก น้ำแข็งกันตึกเออน้ำธรรมดาบ้านจันเดียว อย่าทำเท้า น้ำแข็งตึกเร็ว บ้าจะ แต่เรากินน้ำธรรมดาพ้นน้ำแข็งหอมบ้านจันเดียวมาว่าในตึก ให้โตโลกัน ป่าจ้าต้องมีมีป่าจ้าใต้มันน่าเบื่อนี่ที่เรายืนนี่ก็เรียกอะไรได้ต้นกล้วยฮะต้นกล้วย เว้นวันนี้กูนั้นเกศผงกลางกว่าไปเนอะน้องบ้าแต่ตัดต้นกล้วยนั่งล่ะ ไปตึงควันลมตึง จะเรียกเพื่อนเตือนบนนี้มาช่วยแบกยวกที่ มึงช่วยมาช่วยจ้อยคนต้นกล้วยเพื่อนแบกยวกเหลืองร้อยมาไหม
ภาษาไทยของสิ่งเดียวเรียกได้หลายคำ ใบกล้วยนี่ก็เรียกใบได้ใบตองเอ๊ะไม่เรียกใบหยวก ไอ้ลูกมันละลูกกล้วยเอ๊ะไม่อยากลูกตองลูกตองมันไปเดี๋ยวนี้ นี่นี่มึงเลยนี่ไข่ไก่ออกเปลือกออกคนอยากอะไรปอกไข่เป็ดออกเปลือกออกปอกไข่คนออกเปลือกออกเจ๊ง เห็นไหมใช่ไม่เจ๊งไข่เป็ดกันเหรอ เจ๊งเองไงจ๊ะ เครียดขึ้นกว่าว่า จึงมึงใจได้ปรัดตนุ่นก็ว่าแม่ไม่ แม่ไม่จังหวัดน่านโดยเคยกินนุ่นก็ใจกูกินนุ่นถึงกูมันเมาตมมาดีมันเถียงกัน แม่ไม่เออ คอยเจ๊อ้อย เจ๊อ้อยอยู่นี่เออช่วยเลยเจ๊อ้อยแก เจ๊อ้อยว่าพี่ต้นน้องก็อยากนุ่นกว่าเราคนแม่คุณเดี๋ยวไปขึ้นกันนุ่นไอ้อ้อยกูนะ
เพื่อนใจเราจำเป็นแล้ว กินในร้อยเดี๋ยวมาเอออยู่ข้างกู ขายได้แล้วทั้งหมดห้าพันเสื้อกันเกงกางเกงกันเกือกกัน นี่เลือกกลับมาห้าร้อย เอาเนี่ยตีปัญหานู้ กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวได้ตั้งที่ปัญหาละกี่จาม จามเดียวแต่ว่าจังพิเศษใส่กุ้มอาบน้ำเด็กมัน ตาได้ลูกจินสามร้อยสี่สิบแปดหน่วย ตัวหอกถึงจอบ หมูกรอบเปกตวง ใส่ว่าจ้องก็แต่รถละตีกลิงปิงตำจอม ไอ้ร้อย เดี๋ยวกินไป เอารับมันที่กล้องห้าร้อยเอาไว้ก่อน ไว้แล้วโอ้ จะรู้ก็จะใกล้แล้วกูได้กินได้เจอ สบายใจ ได้เหลืองนู่นลูกน้องมาลิจ้าตามผมไปแล้วจ้ะ ทำเจมเลยเราแรกไม่กว้างแต่ตำปลื้อกว่าบ้าน ไม่รักดี ฮะเนอะ รุมไปแล้วจริง ตามผมไปแล้วทีนี้อยากโดนใจจิตตุบใจพวกเราจ้องคนคว้าลูกแกตึงเตี๋ยวบากันอยู่ ได้เหลืองทีนี้ ก้อย มาน้อย มานะน้อง
ผมอยู่ไอ้ลาดครับ
อยู่ลาด
ครับเปิดร้านคาราโอเกะเนาะ บริการอาบอบนวดพร้อมแล้วคือ สนใจมาไหมลุงไม่ต้องไปถึงร้านกับเศรษฐกิจวันนี้ส่งถึงที่เลย
ส่งเลย
ครับ
แกมาแต่เด็กแกไม่อ่อน
แกเพื่อมาเด็กสิบเจ็ดสิบแปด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 
มันว่าแกรอยเลย เด็กช่วยช่วยเป็นเนอะ
ครับอาม่าปีลงก็ตมาพี่ลองสนใจก็คือราคาไม่แพงครับ
ราคาไม่แพง
ครับกลางคืนห้าร้อยกับจัวกล้าวพันเจ็ด
ซอย
เด็กไม่เจ็ดมันคิดเพิ่ม
โอ้ แค่วันนี้ถ้าไปป้าไม้คู่คนหนึ่งนะอ๋ออร่อย ไปป้าเด็กมาเลย
ตึงตึงกล่าวอยู่ที่นี่นะลูกนะ อย่าจ้านะ
มึงนี่อย่าจ้า
เออจ้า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 
ไอ้ร้อยแป้นดุดของลูกเขา มันปากแทบพวกกันแล้ว
ตึงแดกกันล่วงเอาคืนนี้เลยมาล่วง
คืนนี้เลย
อ่าได้ เดี๋ยวผมป่าเด็กไม้คืนนี้เลยแต่ว่า แต่ว่าพี่ล่วงของต่อเจ้านะลงนะ
นั่นคือแล้ว
คือว่าคืนนี้มันคลึงคืนแล้วนะ เข้าใจไหมตึงกลัวล่วงการตุนแล้วคือว่าก่อนต่อเจ้าคืนนี้อันก้างไอ้ไก่กี้ก่อนนะคืน
มันน้อยคมเจอเด็กมัน
นะลงนะ
เออ
พี่น้อง
ใช่
เซเว่นอย่างไม่ลงปลานี้
ทำไมได้แล้ว
ว่าพ่อแหวป้อนรถนี้ ตึงวัดแล้วมาในป้อนจ้ะ
อันนี้รถนี่ยังป้อนเลย
ครับซื้อมาแปดพัน
ราคามาแพงไหมนะ
อ๋อคุมลงเออแปดพัน แต่แต่แม็กกันรุดแล้ว
เห็นใจรอธรรมดา
อ่านในแม็กรุดแล้ว
อ๋อ
รุดลุ่นน้อยจ้าพอ
มันกินมันมานะว้าว
ไม่ครับ
ไอ้ร้อยแต่กินมันนะตัวตอมนู่นนะ ว่ารถมึงมันกินมันไหม
ไม่ไม่ไม่กินมันลงจะเติมแก๊สกับติดแก๊สเนี่ย
ติดแก๊สแล้ว
ครับ
วิ่งเร็วเลยนะ
วิ่งเร็วกับเรียกว่าแก๊สระเบิดแต่วิ่งไม่เร็วตายผมตัวน่ะ
โอ้มันวิ่งเร็ว นี่เมาได้ไหมรถน่ะ
บายบายกับบายบาย ยายไกลแรงแต่ว่าน้องรถมันก็แล้วนี่ มองไปไกลๆผมไม่แน่ใจแต่ถ้าว่า เตรียมจี้แยกกันดามันนั่นบายบายเอาตาไปจี้แยกกันดามันนั่นบายบาย ที่ว่าออกจากกวนคุณหัวหลงหลงเลยลงน้ำบายบายถึงจี้แยกกันดามันบายบาย
อ๋อเดินว่ากูกันนั่น อย่าไปเปรตรถมันเลย ตึงรัชดากำคำนู่นเลย ร้อยรถของ นี่กูยืมสองพันเก้านะแต่กูมาเร็ว กูไล่หลักกายวัดกันเด้ ที่รู้กันมีได้ไหมแบบว่าที่ลำการมีตายโอ่งไอ้ใด หันกับแม่กูรบกันมาจะไล่กันตี คอยให้โตเพื่อเปรตไปจะวิจารณ์สู้เน้นมันจะวิจารณ์เตี้ยกูต้องเสริม แม่มึงทำมันเป็นตัวอย่างให้กับประชาชน แม่ต้องให้แกใกล้ของว่าป้ามันเลือกแกนไก่โค้งรูปแม่ต้องไก่โค้งนี่ไก่ดีว่าเพื่อน กูเลยนุกที่ตายไก่โค้งรูปแกไก่แบบขึ้นกับเลยกับประชาชนเออมึงเล็กถูกหรือมั้งแฮ่แม่ต้องก็ไก่กล้วยทอดแต่แกร้อยของแกไก่แบบไม่กี่จิตไก่ไม่